สวัสดีทุกคนเปิดมาด้วยการท่าหลับการท่าหลับคืออะไรเปิดมาด้วยท่าหลับของเจ้าเซียวไปค่ะตอนแรกนี่คือไม่กลัวผีแต่เห็นแมวตัวเองหลับเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วนะแล้วเป็นการหลับที่ไม่หลับตาขนาดพ่อแม่พี่น้องยังไม่ขึ้นไปนอนด้วยเลยคือต้องลงมานอนข้างล่างค่ะโอ้ยนี่ตั้งแต่เกิดมามันเกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นมันนอนท้านี้เลยครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในชีวิตมันขออนุญาตเก็บเป็น memory ในความทรงจำนะจ๊ะและปกติสองสาวไม่นอนด้วยกันนะคะตีกันแทบตายค่ะถ้านอนด้วยกันนั้นสาวมันต่อมาหนูอาก็ยังคงโซ่ใจไปแล้วค่ะเหลือแต่ขี้ดินให้ฉันเห็นนู้นเลยจ้านางวิ่งไปตรงนู้นคือเห็นอะไรก็ไม่รู้ยากได้จริงๆเลยไออยู่ตรงแถวนั้นนะแต่ละตัวไม่ได้มีความน้อยหน้ากันเลยคืออยากไปอยากไปนะแต่ว่าหาเพื่อนร่วมทีมก่อนจะไปเพื่อนร่วมทีมก็คือต้องมีผู้นำก่อนนี่ค่ะผู้นำของฉันขึ้นไปเรียบร้อยแล้วขึ้นได้ชิวมากค่ะสาวสมเป็นหญิงเหลือเกินถ้าเกิดฉันบอกว่าไม่เอาไม่เอาลงมานะลงมานะนางยิ่งขึ้นค่ะก็เลยเออขึ้นไปเลยแล้วก็นี่ค่ะผู้นำเออผู้ตามเนาะความเป็นสุภาพบุรุษบ้านฉันนี่คือต้องให้ผู้หญิงนำค่ะและผู้ชายค่อยตามเดี๋ยวทุกคนจะไปกังวลจะบอกว่าที่เขาขึ้นไปนั้นก็คือมันมีหนูมันมีหางหนูอยู่แถวนั้นทุกคนเขาก็เลยขึ้นไปพอถึงเวลาอันสมควรพวกเขาก็จะพากันลงมาเองเพราะว่าฉันก็ไม่มีปัญญาค่ะจะให้ปีนขึ้นไปก็ไม่มีปัญญาจริงๆมีแค่เจ้าเสียเออฉันนี่แหละที่ไม่ปีนไปเลยค่ะตั้งแต่มีลูกขึ้นมานี่คือแต่ว่าไม่ปีนก็จริงแต่ว่ามาปีนบนหัวฉันนี่ไงและทุกคนดูนะท่าทางมันคือแบบมันเหมือนฉันนะเออ <laughs> ดูท่ามันนะเกือบคิดเกือบกระโดดไม่ผ่านนะเมื่อกี้โลกของเขาจะกลายเป็นสีชมพูขึ้นมาทันทีเมื่อเขารักกันและไม่ตีกันค่ะไม่ว่าอากาศจะร้อนหรือว่าหนาวพวกเขาก็จะมานอนเพื่อกันค่ะเพื่อในภาษากลางแปลว่าอะไรว่าแบบแบบใกล้ชิดกันนะทุกคนเข้าใจเนาะแล้วเป็นแมวที่หลับลึกหลับขนาดหลับแบบไม่อยากตื่นสะกิดนิดนึงก็คือไม่ได้ค่ะจะออกจากห้องน้ำก็ต้องค่อยๆย่องนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาจะตื่นแล้วก็มีหนูอ้ายมาสมทบด้วยค่ะนอนในห้องน้ำนี่คือเป็นแบบวิวบรรยากาศร้อยล้านเหลือเกินนะสำหรับเจ้าแมวบ้านเราอะไม่รู้ว่าทุกคนนะไปเมืองกันหรือเปล่าพอเห็นแมวหลับแบบนี้แล้วรู้สึกสบายใจรู้สึกมีความสุขยังไงไม่รู้แล้วเจ้าสิอายมันเอาอะไรมาอีกแล้วมันไปคาบมาแต่ใส่วะอันนี้ฮะแล้วประเด็นคือมันของบ้านเราหรือเปล่าแล้วมันเริ่มมาจากตรงไหนแล้วคือมันเอาขึ้นบ้านมาได้ยังไงวะวันนี้ได้ที่ปักของไก่ปัดฝุ่นวันหน้าฉันจะได้อะไรบอกเลยมีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะหนูอายของสันนั้นเดียวคาบนู่นคาบนี้ขึ้นมาสาธุอย่างเดียวอย่าคาบงูขึ้นมาเด้อพ่อแม่พี่น้องคอยเอ่ยแต่แบบมาได้จังหวะเลยอยากปัดฝุ่นอยู่พอดีอะโอ้ยคลิปยาวเหลือเกินนะทุกคนวันนี้ขออนุญาตแบ่งไปวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเอาหนูบ๊ายบายไม่บ๊ายบายเลยนี่ฉันไวกันยังค่ะยังไม่จบต่ออีกดีกว่าเนาะเพราะว่าฝนตกไงก็เลยเออเดี๋ยวค่อยลงที่เดียวเลยยาวก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนคงดูจบแล้วเจ้าเสี่ยฟูก็กำลังขุดหลุมที่จะอึส่วนเจ้าเสี่ยวไปก็นั่งดูเจ้าเสี่ยวฟูอึหนูอายก็คือนอนอยู่ข้างบนค่ะและเมื่อนอนมันก็ไม่ได้กลัวจอบซับหัวมันด้วยนะทุกคนดูสิและดินก็เข้ากับตัวมันด้วยนะทุกคนไม่ได้หมายถึงเขาแบบนั้นหมายถึงว่ามันเป็นที่นอนแบบมันเหมาะกับมันนะเออถึงแม้หนูอาจจะเป็นผู้หญิงแต่ก็ไม่ได้อ่อนแอเลยค่ะทุกคนพร้อมสู้ขนาดดูยังไงดูนี่เลยค่ะในแบบนอนไปฉันในแบบชิวๆเลยคือนางชิวมากเลยดูการนอนของนางนี่คืออือหือ ไม่เคยมีคำว่ายอมแพ้ค่ะ มีแต่ฉันต้องยอมแพ้มัน แล้วก็ชอบเหลือเกินมาตรงนี้วนเวียนอยู่นั่นแหละ พอหกโมงเย็นฉันก็ต้องขึ้นบ้านไปเปิดไฟแล้วก็ไปเล่นกับแมว แล้วดูแมวพันนี้คนล่วงเยอะมากทุกคน เยอะกว่าแมวเราสามสี่ตัวอีกนะ ลงมาก็มาเจอหนูอายได้เขียดตะปาดค่ะทุกคน เก่งเหลือเกินค่ะแมวฉันเนี่ย คือนางน่ะไม่ได้กินนะทุกคน นางเอามาอยู่แล้วก็เจ้าเท้านะ แต่แต่แต่แล้วก็โยนอยู่เรื่อยเลย ในขณะเดียวกันเสี่ยวไปก็นั่งมองเฉยๆค่ะ ไม่มีอารมณ์อยากเล่นเหมือนเขาเลย และสิ่งที่เจ้าเสี่ยวไปทำเกือบทำให้ฉันหัวใจวายตายแกมาทำอะไรตรงนี้ เริ่มกลัวเริ่มระแวงกันเองแล้วนะ ไปไปเลยนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้ย